โอ้ มื้อนี้ แม่อ้อยพาออกมาชมข้าว ป่าข้าวแม่อ้อย งาม ข้าวข้าวนาแม่อ้อยอยู่หลังบ้านแม่อ้อย แม่อ้อยมาดำข้าวบ่ได้ใส่สารเคมีเด้อพี่น้อง นาทุ่งนี้บ่มีสารเคมี มี แต่ใส่ฝุ่น ฝุ่นปุ๋ยคอกฝุ่นโอ้ยผักขี้เหล็ก สิพาย่างชมทุ่งชมท่า มาเบิ่งสิพามาส่องเบิ่งดู เป็นใด ปีนี้ ฝนตกดี น้ำใน นาก็หลายเห็นบ่ ข้าวก็เขียวงาม ใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นขี้ วัวขี้ควาย มันสิพาส่องเบิ่งเป็ดว่ามันจะซูมเบิ่งเป็ด มีเป็ดตัวเมียอยู่ห้าตัว มีเป็ดอยู่ห้าตัวพี่น้องมันสิพาย่าง ชมไร่ชมนา พาย่างเบิ่งดู บรรยากาศหลังบ้าน เดี๋ยวเป็ดก็สิลงน้ำเด้อบัดนี้เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่กำลังลอยน้ำหนีแล้ว แม่อ้อยมาเป็ดก็ลอยน้ำหนี แก๊บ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 ไปแล้วพุ่นเห็นแต่ป่าข้าวติ่งติ่งพี่น้อง เห็นบ่ ป่าข้าวติ่งติ่งหม้องนี้เป็ดเด้อนี่ เป็ดกำลังลอยไปลอยน้ำหนี ป่าข้าว ข้าวเขียวงามงาม ไข่บ่บัดนี้ไปไข่ไสเป็ดก็ได้ ไข่บ่เป็นหม้องเป็นบ่อน ดูสิ มีไข่ไหมไปไข่อยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวอาจจะไปไข่อยู่ ตรงคูสา คูสาหน่วยเก่า บ่อน้ำ โอ้น้ำดีปีนี้ ข้าวก็งามคัก ร้อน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 ย่างกลับคืนกันแม่อ้อย ถ่ายให้เบิ่ง นิดนิดหน่อยหน่อยพู้นสาหน่วยเก่า หน่วยพู้นก็ปลาหลาย เป็ดมันก็สิอั่นลอย มานี่ลอยไปพู้นแหน่ในไร่นาแหน่ เป็ด งาม พู้นพู้นพู้นเห็นตั้งแต่ป่าข้าว กำลังจะลอยมาตรงใต้ต้น สำสาใต้ต้นจามจุรี สวยงาม ข้าวสวยงาม ปีแรกที่แม่อ้อยมาดำนาครั้งแรกในชีวิต ข้าวก็งามคัก <laughs> มื้อนี้บ้านแม่อ้อยมี บริษัทมาเก็บกวาดขยะข้างบ้าน โอ้นี่หลังบ้านแม่อ้อย โอ้ย ย่างลง บรรยากาศหลังบ้านแม่อ้อย เป็นทุ่งนา ทุ่งนา ป่าข้าวเขียว โอ้ย งาม สิออนเขาเจ้าของ เจ้าของดำ งามกว่าหมู่โลดเขา โซ